Dextra ดาบสายฟ้าและ Force Hammer ไอเทมสุดโกงใน patch ล่าสุดนี้ จะสามารถทำให้ Dextra กลับมาเก่งได้ไหมน่าเล่นขึ้นหรือเปล่า เกมนี้เอกกดเจอกับเพนเมส้มอลิเตอร์ และก็ฟอรีโนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแพ้ทางมากๆเลยนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 500 ไลค์ก็ด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ เจอฟอร์เรนว่ะสู้ได้นะชิวๆนะ
ทีมตรงข้าม
ผมโหดแค่นั้นแหละ
ฝ่าย ยินดีต้อนรับสู่
เอาว่ะ
ROV
ก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่น Dextra นะครับ ดาบสายฟ้าแล้วก็ค้อน Force Hammer กันนะครับผมบอกเลยว่าไอเทมนี้เกิดมาเพื่อ Dextra ครับ แล้วก็ในเกมนี้นะครับทุกคนผมกดเจอกับเพนเมส้มด้วย เรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่ายืนชนเลนกับฟลอเรนติโนซึ่งเราแพ้ฟลอเรนติโนใช่ครับ เวลแรกๆนะสู้ได้นะชิวๆนะ ตีเก็บแตกไปก่อนค่อยใช้ skill สองลากสบายๆชิวๆนะ
Who needs friends to have
นี่ตีเก็บแตกสบายๆชิวๆ น่ากลัวน่ากลัว โอ้โห FC กัน ดาบสายฟ้าชิ้นแรกเลยอย่างเงี้ย FC เลยเหรอครับเนี่ย วิ่งดิครับรออะไรอ่ะ นี่ดึงไปดิหลบหลบปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยปั๊บปั๊บ flicker โอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยกบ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 มากบมากบมา
Is my life.
นี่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 มีแค่กระปุกนะนี่นี่ เฟอร์เรนแม่งล้อหลอกนะ
skill ultimate ยังไม่
รอได้ของนะครับทุกคนเกมนี้เล่นเล่นไปก่อน
From now on, your life is my life.
โอ้ แม่งกว่าจะตีมันตาย เฮ้ย แปลกๆ มันมาแล้วนะ
Who needs friends to have fun?
เคนโดด
Enemy ultimate!
กด flicker ทีมเรากำลังค่อนข้างย่ำแย่นะครับทุกคนตอนนี้ ต้องแก้เกมกันหน่อย
โจมตี
เอาละดาบสายฟ้าผมมาแล้ว ถ้าเล่นกับฟอร์เรนตอนนี้มันเล่นยาก ต้องเล่นต้นแต่ต้องเล่นแต่ต้นเกม ฟอร์เรนตัวมันชนะเอก ทำได้แต่ใจเย็นๆนะ ภาวนา กลางสี่ตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพนโดดได้บนอย่างงี้
An enemy has been defeated. Double kill.
What's a home? I never had one.
เฮ้ยเพื่อนเราโหดจัดเอาดี หุย เอาดี แวนดิวะ หุย
Your team has destroyed a tower.
มันไม่จับอะ
Traveled for so long.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Defeated an enemy.
ตามสูตร โอเคตามสูตรตามสูตรเล่นบนเลยเล่นบนเลยปล่อยล่าง
Skill ulti skill item พร้อมแล้ว
อ๋อ5เรา โหดพี่ นั่นที่ผ่านแล้ว
Your life is my life.
An ally has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาดิครับ เด็กต้าดิวะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ skill ultimate พร้อมแล้ว
ดาบขี้
Just say the word and I'll be there.
ดาบขี้ต้องมาผมได้หวดอะผมพูดแค่นี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill item เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหดูผมตีดิผมตีโคตรแรงอะมันเวอร์ไปปะเอาดีเรียบร้อยอย่างงี้เพนสวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้คือแบบ item เราครบแล้วนะครับ item สำคัญสำคัญอะ
รวมตัว
เราแบบบวกได้ทุกตัวนะไม่สิ ต้องพูดว่า
skill item cooldown skill ultimate
บวกไม่ได้ทุกตัวพอแพ้ฟอร์เรนผมบอกเลยเงี้ยๆน่ะเกิดมาเพื่อ Dextra นะดาบสายฟ้าเนี่ยตอนเนี้ย กับควานเนี่ยโหดจัด <laughs> แต่เกมนี้เล่นยากหน่อยครับเพราะว่าตัวเรา คือ ไปแล้วเงี้ย วิ่ง 800อ่ะแล้ววิ่งอย่างไวอ่ะมือจัดอ่ะตัวบ้าอะไรปะเนี่ย
What's a home?
เฮ้ยฟอร์เรนวะ เฮ้ย เฮ้ย อันตีว่าหรอ โดน กบหายตัว เพนโดด อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย วาเลนฟิกแล้ววาเลนฟิกแล้วอันติว่าวคือเกือบเหลืองอ่ะ แล้วผมวิ่งอย่างไวอ่ะ ดีดีดีสวยสวยดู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 เฮ้ยมันจับมันจับมันจับปะ โอเคโอเคเฮ้ยกบกบรวบกบรวบ เฮ้ยมันจับเอมันจับเอกพี่ โอ้ ไอชื่อเอ้ยมันจับเอกว่าวิ่งดีวิ่งหนีกบอุ้ยอุ้ย อยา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  อยาอยา อู้ไอ้ยี่กบยา โอ้แม่งเอ้ยตามติดชีวิตกูจังวะ ใครก็ได้รับจับอเลเตอร์ทีผมคัดให้ได้เว้ยโอ้ยแม่งโดนเจาะระบบว่ะเกมเนี้ยตัวเดียวที่ต้องระวังเลยอเลเตอร์เนี่ย
What's a home? I never had.
เฮ้ยเพน เฮ้ยอเลเตอร์จับยังเฮ้ยเพนพลาด ยังไง
โจมตี รวมตัว
เฮ้ยกบรวบ ต้องให้เลเตอร์จับก่อนเอ้ยมันไอ้นี่ว่าว อุ้ยเลเตอร์มันไม่จับสักทีอ่ะเออยิงมาดิ
Has been defeated.
Friends to have fun.
เมื่อไหร่จะจับฮะฮะฮะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
นันกลางไปนันกลางไปเออสวยสวย มันไม่จับสักทีเนี่ยมันรอจับเองเนี่ยอะไรเนี่ยมันเป็นโรคเหรอโรคจิตชัวร์เลยอีกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
รอดานะดาจะเกิดดาจะเกิดดาจะเกิด
โจมตี
Where I go, carnage follows!
ต้องเคลียร์บนอีก wave นึงว่ะ เฮ้ย
What's a home? I never had one.
บนสามบนสามเดี๋ยวเพิ่งเล่นนะเอกจะโผล่บนห้ามเล่น ถ้าเขามาบนเยอะตี
From now on,
เลย dark อะ
your life is my life.
กลางกลางไป บนต้องมีคนกัน นี่ไงมีคนกันละ หาใส่ได้เลยนะ
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เอา
Has been defeated. An ally has been
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
An enemy has been defeated.
โดนก่อนเลย ไปไหนไปไหน โอ้ยโอ้โห เออขอได้สักตัวก็ยังดีกันไงเว้นหนีเว้นหนี โอ้โหแม่งแพ้มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอตัวเนี้ยตีเลยตีเลย โอ้ยไม่เอาเลยแล้วชีวิตนี้ทั้งเลเตอร์ทั้งฟอเรน โอ้ยเกมนี้เราอาจจะโชว์ประสิทธิภาพมันออกมาได้ไม่สุดนะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าดาบไฟฟ้ากับค้อน very good เราได้ dark เขาจะได้ดาวไม่ได้นะ
Just say the word and I'll be there.
เคลียร์กลาง เคลียร์กลางแล้วมาดันล่าง
Vile demon blood!
รวมตัว
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ถอย
I go, carnage follows!
รวมตัว
ระวังโดนกบฟิกรวบ นะ
What's a home?
กบเปิดตา โอเคสวย เคลียร์เลยเคลียร์เลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
กบรวบกบรวบ กลางจะเข้า เข้าแล้วเข้าแล้ว จับแล้วจับแล้วพี่ นี่ไงตายดิเออตอนผมมันตีอยู่มันก็ไม่กล้าอันตีเล่าวะ
Enemy. An ally has enemy has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Defeated.
เออตีดิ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 ยิงดิยิงอีกยิงอีกยิงอีกยิงยิงดิวะยิงโอ้โหสองที ชิวๆชิวๆ แม่งวันๆโดนแต่อเลเตอร์ในเอกเนี่ยมันออกอาร์ติกออฟเนี่ย <laughs> อเลเตอร์มันออกอาร์ติกออฟเลยอ่ะอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฟรอยู่ล่างหาเล่นได้ปะ
What's a home?
เปิดซ้ายแล้วมันโดนเลเตอร์จับนะ ดูให้นี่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  มันรอจับอยู่อ่ะพี่เข้าดิ เรียบร้อย เหลืองอ้าว แล้วแบบนี้ใครซวยอะครับขออนุญาตออกเขียวเงี้ย ลงเพลง กระโดด
From now on, your life is my life.
มันหายตัวล่องเพลงโดด เพลงจะโดด โดนไปโดนไปดิโดนไปดิสับหัวสับคอคอหลุดคอขาดกูสับบึ้ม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 สับสับแหวนอยู่แหวนไปไหนดึงดูดผมดึงดูดผมมีเคียวนี่ตีตีตีผมมีเคียวแล้วผมมีอติอะไรอะไรครับ โดนดิดิวะ
ส่งออกไปแล้ว
เคียวยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เอ้ย เชี่ยสนุกว่ะ โอ้โห Dextra แม่งสนุกจริงว่ะถ้าไม่โดนอเลเตอร์จับนะคือเจอฟอเรนติโนพอทนนะเจออเลเตอร์พอเลย โอ้เจออเลเตอร์จับอะไม่ค่อยได้โชว์นะเกมนี้แต่ถือว่าก็สนุกดีนะครับกับ Dextra ดาบสายฟ้าโอ้แต่คะแนนแย่ไปหน่อยนะ 6.7 นะเราโดนแบบหยุดไว้ไง แต่ก็ดาบสายฟ้ากับ Frost Hammer ตอบโจทย์เลยสำหรับ Dextra ทุกคน คือไอเทมชิ้นนี้คือแบบดีมากนะครับรับ damage 26% แล้วก็ความเสียหาย 24% เกมนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมทุกคนและเกมนี้ผมเจอเพนเม็ดส้มนี่ เอาอย่างเรื่องก็เป็นไงบ้างครับกับไอเทมดาบสายฟ้าและ Frost Hammer ของ Dextra นะครับทุกคนใครที่มีเซตไอเทมที่ดีกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ description เอาไว้พูดคุยกันได้นะครับยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้เอกด้วยนะครับบ๊ายบาย